กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ seenothing Channel ครับ ผมก้าวหน้าครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ จาก ตลาดสำเพ็งนะครับ ตรงไปสามแยกบางมดนะครับ เราเริ่มต้นจาก ตลาดสำเพ็งนี่นะครับ แล้วเราจะขับ ตรงไปเลยนะครับ ตอนแรกก็เราเดี๋ยวจะขึ้นสะพาน ปกเกล้านะครับ ข้ามสะพานปกเกล้าไป เส้นนี้ขับตรงไปเลยครับ โอ้โห พี่ท่าน เล่นสักควันขโมงเลย ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้น สะพานปกเกล้านะครับ สะพานปกเกล้าตรงนี้นะครับ ตรงขวามือของท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นสวนลอยฟ้านะครับ สวนลอยฟ้าตอนเย็นๆก็จะมีคนมานั่งชมวิว ชมพระอาทิตย์ตกดินกันเยอะนะครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เราก็จะตรงไปถึงวงเวียนใหญ่ก่อนนะครับ ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็ออกไปไอคอนสยามได้นะครับ ไปทางลัด สี่แยกข้างหน้าท่านผู้ชมก็คือถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าถนนอิสรภาพไปพานนกเลี้ยวซ้ายก็จะไป ไอคอนสยามได้นะครับ ไปคลองสาน บริเวณตรงนี้นะครับถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์มานะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ด่านจะตั้งประจำนะครับ ก่อนเข้าวงเวียนใหญ่จะมีด่านประจำทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันนะครับแต่ว่า บ่อย ถ้าจะมาตั้งด่านก็จะมาตั้งก่อนที่จะเข้าวงเวียนใหญ่นะครับ ข้างหน้าคุณผู้ชมก็คือ วงเวียนใหญ่นะครับ
วงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่ ถ้าออกซ้ายก็จะไปไอคอนสยามได้นะครับ แต่เราก็จะวน
ซ้ายมือไป
ขวานิดนึงนะครับ
ไอคอนสยามได้ออกซ้าย
เราจะไปออกถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ตึกใหญ่ข้างหน้าคือเป็นเดอะมอลล์เก่านะครับนี่เขา เลิกกิจการไปแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่เดอะมอลล์เนี่ยเป็นเมอร์รี่คิง นั่นผมก็ไม่แน่ใจ บริเวณตรงนี้นะครับเลยป้ายรถเมล์มาเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับจะมีด่านถ้าจะมาตั้งก็มาตั้งก่อนถึงวงเวียนใหญ่แล้วก็บริเวณจุดตรงนี้นะครับที่จะ
หน้าถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน
มีด่านนะครับนี่ เดินวงเวียนใหญ่มานิดนึงครับจะมีด่านถ้าจะมาตั้งตำรวจก็จะอยู่ตรงนี้เลย ข้างหน้าของคุณผู้ชมก็จะเป็น สี่แยกวงเวียนใหญ่นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปสาทรนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไป ทาง บางบอนทาง กาญจนาได้นะครับ ข้างบนก็เป็นทางรถไฟ
เลี้ยวซ้ายไป
BTS นะครับ ที่จะตรงไปทาง
สีลมนะครับ
ที่จะไปตัดกับถนนเพชรเกษมนะครับ
เลี้ยวขวาออก โบลมได้ ออกกาญจนาได้แล้วขวา
เราตรงไปนะครับ เลยจากแยกนี้ไปก็จะเป็นสี่แยกมไหสวรรค์นะครับ
เดี๋ยวเราจะออกขวานะครับ
เดี๋ยวเราก็จะออกขวาไปนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไปทางตรงนะครับลอดอุโมงค์
ออกขวาลอดอุโมงค์มหาสวรรค์ แยกมหาสวรรค์ครับ
สี่แยกมไหสวรรค์นะครับ
ตรงไปไปดาวคะนองครับ ซ้ายก็ไปท่าพระไปบุคโล
แต่ถ้าใครจะไปทางบุคโลทางอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะ เลี้ยวซ้ายได้นะครับแล้วไปยูเทิร์น
โลข้ามพระไปสะพานลอดอุโมงค์ครับไปดัง
เราจะลอดอุโมงค์นะครับลอดอุโมงค์มไหสวรรค์นะครับ ตั้งแต่ทำอุโมงค์เสร็จนี่รถจะไม่ค่อยติดนะครับเมื่อก่อนตรงสี่แยกมไหสวรรค์เนี่ยนะครับ รถติดอย่างมากๆนะครับถ้าใครเคยผ่านมาช่วงที่ยังไม่ได้สร้างอุโมงค์ครับ รถจะติดน่าดูเลยนะครับแต่ช่วงถ้าสร้างอุโมงค์เสร็จแล้วก็จะ อย่างที่เห็นนี่นะครับ นี่เป็นวันจันทร์นะครับ ไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนแต่ชั่วโมงเร่งด่วนก็แต่รถก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับผม
ลงอุโมงค์ครับ
เรากำลังจะลอดอุโมงค์นะครับ
ทางยอดอุโมงค์ใต้ทางแยก มไหสวรรค์ครับ
นี่เรากำลัง ขึ้น อุโมงค์ มไหสวรรค์นะครับ
ขึ้นอุโมงค์มาแล้วครับ
เนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้ก็ไปทะลุถนนราชบูรณะได้นะครับซอยไฟเขียวนี่ครับ ไฟเขียวด้านหน้านะครับ ที่ผ่านมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นเราก็จะถึงสามแยกดาวคะนองนะครับ ลงสะพานนี้ขวาด้านหน้าของคุณผู้ชมคือเป็นสามแยกดาวคะนองนะครับ
สามแยกข้างหน้าคือสามแยกจอมทองครับ
สามแยกดาวคะนองไปถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทาง
จอมทอง
จอมทองนะครับไปจอมทองไปทะลุเอกชัยบางบอนได้นะครับเลี้ยวขวาแยกนี้
เลี้ยวขวาก็ไปบางบอนครับ ตรงไปก็ไปบางมดครับไปสมุทรปราการ
เราก็จะตรงไปแยกบางมดนะครับแยกข้างหัน้า
แดงคร บ
ไปต่อครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ถนน สุขสวัสดิ์แล้วนะครับ สุขสวัสดิ์1สุขสวัสดิ์2เริ่มจากตรงเมื่อกี้นี่นะครับ แยกข้างหน้าก็คือเป็นแยกบางมดแล้วนะครับผม ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะออกถนนพระราม2นะครับ ตรงไป สายใต้นู่นนะครับ ไปเพชรบุรีไปอะไรได้นะครับวิ่งสายใต้นะครับพระราม2นะครับ แล้วก็ไปขึ้นทางด่วน ตรงดาวคะนองนะครับ เนี่ยสะพานด้านขวามือนะครับก็คือเลี้ยวขวาได้ตรงไปก็ไปพระประแดงครับ แต่ผมก็จะเดินทางมาถึงแค่
หน้าก็คือ
สามแยกบางมดนี่นะครับผม
สามแยกบางมดแล้วนะครับ
สามแยกบางมดนี่นะครับ สำหรับคลิปการเดินทางจากสำเพ็งมา สามแยกบางมดก็ มาถึงที่สิ้นสุดแล้วนะครับ
แล้วนะครับสามแยกบางมดครับ
สามแยกบางมดครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสำหรับการ Subscribe ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ seenothing ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับด้านหน้าของคุณผู้ชมก็คือสามแยกบางมดนะครับ
สามแยกบางมด